มาเรามาฟังคลิปเสียงนะครับ Gsx-R 1000 ปี 2006 หรือ K6
R1 เหรอ R1 R1
รถสภาพสีภายนอกก็รวมๆ 80% นะครับแฟริ่งนี่มีซ่อมมา แฟริ่งนี่มีซ่อมมาเดี๋ยวจะบอกหมดทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะหาว่าผมก็ยังว่าย้อมแมว มันเดี๋ยวจะว่าผมย้อมแมวขาย แต่เครื่องดีคลัตช์จะสูงหน่อยนะครับคลัตช์จะสูงหน่อย บอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยศูนย์ดี เมื่อวานนี้ลองขับไป100 กว่าโล ขับไป100 กว่าโลไปอำเภอภูเวียง จากขอนแก่นไปอำเภอภูเวียงนะครับ ก็ อัตราเร่งดีตอบสนองดีความร้อนไม่มีปัญหา ความร้อนไม่มีปัญหาพี่ๆในกล้องมันเห็นหน้าตาไหม ครับ นั่นแหละ ก็ไปลองมาแล้วสเตอร์เต็มยางหน้าหลังเป็น slick ยางหน้าเป็น slick หลังเป็นสายฟ้า เลขไมล์ตอนนี้มันอยู่ มันเป็นไมล์นะครับ 30,000 กว่า 30,000 ปลายๆจะ 40,000 แล้ว อุ้ยตะขาบอยากเข้ากล้อง
อ้าจะขายเข้าห้อง
อย่างนี้ไม่กัดขากู
ฮะ
ตะขาบ
ครับ
ไม่เสียวมาต่อกันตะขาบตายแล้ว ท่อเป็นท่อไทเทเนียมนะครับขาเกียร์แต่ง แล้วก็ มีอะไรอีกวะ รถได้ service เรียบร้อยหมดแล้วน้ำมันเครื่อง อะไรเปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้วครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วน้ำหม้อน้ำเช็คแล้ว แล้วก็มีเบรกหลังก็ไล่แล้วนะครับแต่ยังไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่เพราะว่าปั๊มเดิมมันมาปั๊มพังอันนี้ได้ซื้อปั๊มใหม่มาใส่ มาฟังเสียงกันนี่เครื่องเย็นๆยังไม่ได้ติดเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องฟัง ไปดูใกล้ๆกัน ครับเป็นท่อไทเทเนียม เสียงเครื่องก็ตามคลิปครับเสียงเครื่อง เรือนไม้ วัดโวลต์ เสียงเครื่องตามคลิปเลยนะครับ เจ้าของเก่าบอกว่ารถแฟดกล่องมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าแฟดหรือเปล่า แต่รอบมันจัดรอบมันติดมือมาก เสียงก็จะประมาณนี้ครับ แต่การขับดีแน่นอน รถปี 2006 อายุ 14 ปี จะให้เครื่องมันเงียบเหมือนรถเวฟก็คงไม่ได้ครับ ถ้าอยากได้เครื่องเงียบก็ต้องไปซื้อเวฟมาขับครับ โอเคครับ คลิปเสียงก็ตามนี้ มีข้อสงสัยอันไหนก็ ถามมาได้ครับ